สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวอีแม่เนาะอีแม่จูนเจ้าวันนี้จะมาเนี่ยแกงแคกบ เจ้านี่นะคะ แกงแคกบนี่นะ พระเอกเขาก็ต้องเป็นนี่เนาะ เป็นกบนี่เนาะ กบจ้ะก็จะมีมะเขือกับมะแขว้งเนาะ นี่คือมะแขว้งนี่มะเขือเปราะเนาะ แล้วก็จะมีผักเจ้า นี่นะเจ้ามีผักใส่เขา พระเอกของมันก็คือ นี่ผักแคเจ้ามันแกงแคก็ต้องมีผักแคเนาะมีใบมะกรูดตวย แล้วก็มีผักเจ้านี่มีผักด้วยนะ อันเนี้ยเป็นผัก เปิ่นห้องผักไอ หยอดมะละแล้วก็มีผักกาดเนาะใส่ผักกาดสักหน่อยหยอดมะละ มีผักอย่างเขาใส่ได้หมดแกงแคนะเจ้า แล้วก็จะมีอันนี้เจ้า ดอกเงี้ยวโอ้มีดอกเงี้ยวตัวเจ้า อ๋อมีดอกเงี้ยวเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องปรุงเขานะเจ้าก็จะมีจะไคร้เนาะนี่นะจะไคร้ จะไคร้ขมิ้น เพราะว่าแกงพวก ข้าวพวกเป็นพวกเนื้อสัตว์พวกนี้เขาต้องใส่ขมิ้นตั้งเหนือนะเจ้าแล้วก็มีพริกแห้งเนาะสัก10 เม็ดใส่เผ็ดๆหน่อยหนึ่งแกงแค่นะเจ้าแล้วก็มีเกลือเนาะเขาก็ใส่เกลือตัวเนาะ นี่นะพริกแห้งเนาะเจ้ามีใส่เกลือตัว แล้วก็ ขาดบ่ได้เขาก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะ นี่นะเจ้าข้าวคั่ว นี่ เดี๋ยวต้องมีข้าวคั่วตัว นี่เจ้า มีข้าวคั่ว มีข้าวคั่วนี่นะเจ้านี่ข้าวคั่ว นี่มีข้าวคั่วตัวแล้วก็มีอันนี้นะเจ้าพอใส่สุดท้ายนะแกงมันเหมาะมันล้ำนะเจ้า เขาก็ต้องมี มะแขวน นี่มะแขวน มะแขวนตั้งเหนือใส่แกงแค่มันหอมเจ้าล้ำล้ำจัดนักเลยอ่ะเจ้า เขาก็โคกเนาะเขาโคกตอนที่เขาเนี่ยแกงเสร็จแล้วเขาแกงใส่ทุกอย่างหมดแล้วเจ้าแล้วเขาก็โคกมะแขวนกับหอมเทียมเนี่ย หอมกีบเนี่ยใส่ด้วยกัน เหมาะเลยเจ้าอ่ะเรามาขั้นตอนแรกเลยนะเจ้าเนาะ เขาก็ใส่นี่เนาะสามเกลือไปเลยสามเกลือคือขมิ้นกระเทียม หอมนะคะค่ะหอมแดงเอ้ยหอมขาวเนาะแล้วก็จะไคร้เนาะต้องใส่หนักๆหน่อยเนาะ ใส่หนักๆหน่อย เสร็จแล้วเขาก็โคกนะคะ โขลกให้มันละเอียดเนาะ เนี่ยเจ้าโขลกให้มันละเอียดเลย โขลก จะไคร้นี่นะ มันก็ดังน้อยเนาะ หัวอีแม่นะเจ้าถ้าอยากกินกับข้าวเหนือนะเจ้าพอได้เลย นะเจ้าเด้อ นี่นะ เหมาะ วันนี้นะเนี่ยแกงแค่กบ มีหอยใส่หอยด้วย เหมาะล้ำนะเจ้าเด้อ บ่ยากนะเจ้าเด้อ ลงเนี่ยพอ ลงเนี่ยพอนะเจ้า เนี่ยเจ้า เนี่ยพอเนาะ เอากับโขลกไปก่อนเนาะ โอ้มันสนั่นเนาะ ตั้งเหนือเป็นห้องว่ามันสนั่น คือมันเสียงดังมันบ่แน่นเนาะ เนี่ยเจ้าโขลก เสร็จแล้วเขาก็ใส่พริก ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยเจ้าหยอกมันเนาะ หยอกเข้ามันตำน่ะ เป็นหัวตำเนาะตำให้มันละเอียด ไอ้ของพวกนี้นะเจ้าเครื่องมันต้องถึงเจ้าเพราะบ่นั่นมันจะย่างคือขาวแล้วมันบ่ล้ำ ต้องใส่เครื่องนักมีหัวเครื่องเด้อ ครัวอีแม่นะจ๊ะ วิธีการทำเนาะ เขาก็ใส่เกลือเด้อค่ะใส่เกลือสักหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือเด้อเจ้า มันต้องนักเด้อเดี๋ยวเขาต้องใส่กะปิ เจ้า โขกโขกมันจนละเอียดอะเจ้า บ่ยากเนาะ อาหารเหนือนี่บ่ยากเจ้า แต่มันกะ แต่ส่วนมากเป็นเครื่องมันจะนักน้อยมันจะเมียดละไมเนาะ พวกแกงทุกอย่างพวกไก่พวกหมู พวกเนื้อสัตว์เนี่ยจะต้องใส่ขมิ้นเนาะเพราะมันเป็นของคาว เนี่ยเจ้า ตำมันละเอียดพอบอกบ่ต้องละเอียดเกินนะคะเอาพอหยาบๆ ชูโรงนี่เจ้ากะปิ ใส่กะปิสักจ้อนเนาะ เนี่ยเจ้ากะปิ เป็นโลด ล้ำบ่ล้ำมันก็อยู่ตีใส่เครื่องปรุงนี่แหละ นี่เจ้า พอตำเสร็จแล้วนะเจ้า ตำเครื่องเรียบร้อยหมดละ ทีนี้เขาก็จะมาวิธีการทำนะเจ้า ก่อนอื่น เขาตำเครื่องเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่เจ้าโคกเรียบร้อยแล้วเนาะเครื่องแกงนะเจ้า ต่อไป เดี๋ยวก็จะทำการ คั่วก่อน เดี๋ยวเขาจะคั่วก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเขาจะคั่วก่อนเนาะ ต่อไปนะเจ้าเขาก็เปิดแก๊สนะเจ้า เปิดแก๊สเขาก็เปิดไฟ เขาก็ตั้งหม้อเจ้าตั้งหม้อเสร็จนะคะ เสร็จแล้ว เวลาเขาเนี่ยแกงเขาจะต้องใส่น้ำมันสักหน่อยคั่วเครื่องเจ้า เพราะว่ากบ ของพอดีมันขาวเนาะเขาต้องใส่น้ำมันสักหน่อยเนาะ น้ำมันเนาะ ใส่น้ำมันสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้ว เขาก็เอาเครื่องเข้าไปคั่ว เครื่องเข้าไปคั่วเนาะ นี่นะเจ้าเครื่องตีเนี่ยนี่นะ นี่เครื่องนี่นะเจ้า นี่เลยเจ้า นี่นะเจ้าลงเข้าไปคั่วเลย นี่พอเจ้าพอโอ้ นี่นะเจ้า คั่วเครื่องให้มันหอมก่อนเนาะ ให้มันหอมนี่ก่อนนะคะ พอคั่วเครื่องเสร็จเขาก็เอาพวก เขาก็เอากบนี่ลงไปคั่วเพราะว่ามันจะได้ดับกลิ่นคาวเนาะ นี่นะเจ้า กบลงไปคั่วนะเจ้า นี่นะเจ้ามาพอใกล้ๆเลยวิธีทำ นี่นะคะ เนี่ยคั่วให้มันอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้พวกเลือดของมันน่ะมันจะได้แห้งนะเจ้า ต่อไปเขาก็เอานี่ใส่ไปตัวเนาะ หอยก็ลงไปคั่วเลย นี่นะเจ้า ลงไปคั่วให้หมดเดี๋ยวเขาก่อนใส่นั่นเนาะ มันอาจจะฉุนหน่อยนะเจ้า แต่มันล้ำเด้อ แรงนี่นะมาเตียงนี่ อีป่อจะมากินตัวละเด้อมาเตียงนี่นะจ๊ะ อ๋อเสร็จแล้วเขากับ น้ำที่มันอยู่ในโคกนี่ ที่เขาโคกเครื่องไปเขาก็เอาน้ำใส่เนาะเพราะเผื่อเขาจะได้ล่างโคกไปใส่ เวลาเขาคั่วเรียบร้อยเนาะ เจ้า คั่วให้มันแห้งเนาะ เนี่ยน้ำล้างครกเนี่ยคือดีที่สุดเนี่ยพอเครื่องทุกอย่างมาเกิดมันก็อยู่ในนี่เนาะ เนี่ยเจ้า ต้องรอให้มันแห้งสักหน่อยแต่เนาะเดี๋ยวค่อยก็เยาะน้ำลงไปเนาะ คือน้ำพวกไอ้เมือกไอ้พวกเนี่ยค่ะ ไอ้พวกไอ้ ที่มันเป็น เลือดมันนะเจ้าเลือดเลือดของกบเนี่ยคือมันแห้งสักหน่อย เดี๋ยวเขาพอใส่น้ำแล้วเขาก็ ต้มไปจน มันสุกก่อนเจ้า คือตอนนี้ก็เริ่มนี่แล้วเนาะเขาก็เริ่ม ใส่น้ำล้างครกนะเจ้า นี่นะน้ำล้างครกอะฮะไปเลยเจ้า เอาฮะลงไป ทีนี้ก็ เจ้าเพราะว่าถ้ามันน้ำน้อยเกินไปเขาก็ใส่ไปสักน้อยหนึ่งใส่สักน้อยเนาะ เขากะเอานะเจ้า กะประมาณเอา เนี่ยเจ้า แกงตอนนั้นให้เขาใส่ตรงอันเนาะนี่นะฮะลงไปเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยมันล้ำตรงฮะนี่แหละเจ้า โอ้ เจ้าแรกผมต้องไปโกนมันได้จ้ะ คือมันเดือดเจ้า ตอนนี้คือมันเดือดเนาะ อันนี้เขากะดอกเงี้ยวนี่นะ ดอกเงี้ยวนี่เขาใส่ไปเลยเพราะมันซุกยากนะเจ้าเนาะ ดอกเงี้ยวนี่เขาใส่ไปเลยมันซุกยากเจ้า รอมันเดือดเนาะ รอมันเดือดเท่ากับปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาให้มันเดือด มันต้องปิดมันแน่นนะเจ้าคือมันคือหูมันระบายออกมา เสร็จแล้ว ตัวพระเอก เขาต้องใส่อย่างนี่มะแขวนของสำคัญ ไปสักสองหยุ่ม นี่นะเจ้า สักสองหยุ่มเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ หอมเตรียมซะหน่อย แล้วเขาก็โขกเจ้าโขกไว้เพราะเขาจะใส่ทีหลัง แกงแค่มันต้องใส่ด้วยเจ้าเด้อล้ำนะเจ้า เอาเลยเจ้า สุปุดสุบุนสุปุดสุบุนเลยเนาะ สุปุดสุบุนเลยเนาะ เดี๋ยวรอกันเลยเจ้า รอสุกกัน รอน้ำมันเดือดกันเลยเจ้าเนอะ นี่เขาก็จะมีนี่นะ เนี่ยพักนี่นะคะ อันนี้เขายังไม่ได้ซอยแต่เนาะอันนี้พักแคเจ้า จะต้องมีใส่พักแค แกงแคมันก็ต้องมีผักแคผักแคตั้งผักกลางเป็นห้องว่า ใบชะพู ใส่ใบชะพูต้องใส่ทีหลังเนาะตัด ใส่ไก่ตัดเนาะ แกงแบบเมืองๆเนาะ เรามีผักอย่างใส่ได้หมดทุกอย่างเด้อเจ้าเด้อ แกงแค่นะเจ้า อันนี้ก็มีนี่ค่ะ มะแขว้งก็มะเขือต้องใส่ที่หลังรอให้น้ำมันเดือดคือกบมันสุกก่อนเด้อเจ้าเนาะ เบรกก่อน
เบรกใช่ไหมโอเค
เบรกก่อนตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะเจ้า เดือดแล้วเดือดเสร็จแล้วเขาก็ต้องตักฟองพวกนี้ออกเนาะเจ้าเพราะฟองเนี่ยมันคือความขาวเนาะ เราก็ตักออกก่อนเนาะ เจ้า ตักฟองออก เจ้าเสร็จแล้วเขาก็ ปรุงรสเนาะใส่เครื่องปรุงรสไปก่อน ใส่รสดีสักหน่อยเจ้าใส่รสดีสักหน่อยเนาะ แกงแค่เนาะใส่บุเป็นอย่างเจ้ารสดี แล้วก็ ผงนัวผงชูรสเจ้า ใส่สักหนึ่งช้อน ผงชูรสเพื่อความอร่อย เพื่อความอร่อยนะเจ้า เนี่ยเจ้า โอ้เดือดสุปุดสุปุดเลยอะเหมาะนี่นะเจ้าอย่างเหมาะเลยอะ พอเดือดปุ๊บเขาก็ใส่พวกที่มันสุกยากเนาะเป็นมะแขว้งมะเขือเนี่ยนะเจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยเจ้า มะแขว้งมะเขือนี่ใส่นักอย่างเหมาะเด้อ เนี่ยเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยเนาะแกงแคนี่มีทุกอย่างนะเจ้าเขามีคาออนเขาใส่คาออนไปตัวนะเจ้าใส่คาออนตัว เจ้า อย่างเหมาะเลยเจ้า รอไอ้มะแขว้งมะเขือมันสุกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวพอมันสุกสักหน่อยเขาก็ตามด้วยใส่ผักพวกนี้เนาะใส่ผักพวกนี้ลงแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วต้องใส่ที่หลังนะเจ้าเพราะว่ามันจะอืดเนาะ เจ้า เขาก็ต้อง ชิมสักหน่อยเจ้า ว่ารสชาติเขาเป็นจะแดเนาะ ชิมกันเนาะ โอ้ เหมาะขนาด อูยังลำเลยเจ้ายังเหมาะ เรามันเดือดสักกำเนาะเดี๋ยวก็ให้ก็ใส่พวกผักเพราะใส่ผักนักมันก็ล้ำเนาะ เจ้า เดือดสปุดสปุ่นเดือดหนักขนาดนั้นตอนนี้เดือดแล้วเนาะ มันต้องไปแย่อย่างเนาะเดี๋ยวพอรอใส่ผักเจ้า ตอนนี้เขาก็จะใส่ผักเนาะ ใส่ผักลงไปเลยเจ้า ใส่ผักลงไปหลายๆผักหนักแต่มันล้ำเจ้า นี่มันจะขมน้อยๆเนาะเอาขมน้อยๆล้ำแกงแค้นะครับ มีใบมะกรูดด้วยนะเจ้าต้องใส่ใบมะกรูดด้วย อันนี้ใส่ซุปใต้ โอ้เหมาะเลยอ่ะ แกงแค่เนี่ยอุ่นลุ่นเลย เหมาะนี่นะเจ้า แกงคั่วแกงแค่กบสูตรอีแม่ สูตรอีแม่ลำพันเจ้า แกงแคกบสูตรแม่เรามาเดือดสุบุนสุบุนแล้วเขาก็จะใส่ข้าวคั่วเนาะเนี่ยนะเจ้าเดี๋ยวพอเดือดปุ๊บเขาก็จะใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ผักนี่เจ้าผักแคเนาะ ผักแค บ้านห้องผักอีเลิศ กรุงเทพเป็นห้องไอ้ตั้งเมืองกรุงเป็นห้องใบชะพู พอใส่ข้าวคั่วปุ๊บใส่อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้ที่เขาโคกมาแขวนไว้เนาะเนี่ยมาแขวนก็หอมเนี่ยนะเจ้านี่ ใส่ที่หลังทีนี้ก็จบเนี่ยตามได้เลยนะเจ้ายังล้ำ เนี่ยแกงซุกแล้วนะคะเดี๋ยวเขากินกับข้าวเหนียวห่อนๆเนาะแล้ว เจ้าตอนนี้เส้นแล้วนะเจ้าใส่ข้าวคั่วอย่างเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่นะเจ้า เดี๋ยวเขาก็ตักใส่ถ้วยเนาะตักใส่ถ้วยไปกินกันได้เลยนะเจ้า แกงแคกบฮ้อนๆ คนๆอุ้ยน่ากินขนาดนักเลย ยังเหมาะเลยเจ้า มาเจ้า มากินเลยเจ้าแกงแค่ฮ้อนๆเลยเจ้าแกงแคกบเนาะ ฮ้อนๆเลยก็ข้าวเหนียวเจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหมาะเลยนะเจ้า โอ้โหข้าวเหนียวฮ้อนสุปุนสุปุนเลย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเจ้าฮ้อนแต้นะเนี่ยฮ้อนข้าวฮ้อน เนาะ เหมาะเลยเจ้า เนี่ยตอนกบเป็นตอนเลยเจ้า ลอง เนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆ เจ้า ติดตามคลิปต่อไปเนี่ยเจ้าจะมีอาหารเหนือแห่งใหม่ๆเลยเจ้า ครัวอีแม่นะเจ้า ต่อไปจะย่าอย่างเมนูอย่างคือกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้า
แม่เอาแม่เข้าปาก
หลำจะแต้เลยเจ้า